สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะธรรมชาตินะครับ โดยวันนี้ตัวของผมจะมาเล่าเรื่องของ พระโมคคัลลานะเถระเจ้า ผู้เป็นพระภิกษุอัครสาวกเบื้องซ้าย ของพระโคตมะพุทธเจ้า หรือก็คือพระพุทธเจ้าโคดม พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันของเรานั่นเองครับ ผู้เป็นเอตทัคคะในด้านผู้มีฤทธิ์มาก ผู้ที่สำเร็จทั้งอภิญญา5สมาบัติ8และเจริญอิทธิบาท4ได้อย่างมั่นคง ซึ่งนะครับวันนี้เรื่องที่จะมาเล่าจะเป็นเรื่องที่พระโมคคัลลานะได้เสด็จไปโปรดมารดาในนรก และช่วยบำเพ็ญกุศลจนมารดาของท่านนั้นพ้นจากความเป็นเปรต เชิญรับฟังได้เลยครับ ในสมัยหนึ่งเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จประทับอยู่ณวัดเชตวันมหาวิหาร เมืองสาวัตถี บัดนั้นพระโมคคัลลานะเถระเจ้าผู้บรรลุซึ่งพระธรรมวิเศษ สามารถแสดงอิทธิฤทธิ์และปาฏิหาริย์ได้ ท่านมีความปรารถนาจะทดแทนบุญคุณบุพการีชน ดังนั้นแล้วท่านจึงได้เพ่งมองโลกด้วยอภิญญาญาณ และได้รู้ว่าบัดนี้ผู้เป็นมารดาของตนได้ไปถืออุบัติอยู่ณท่ามกลางดวงวิญญาณ หิวกระหายไม่มีทั้งน้ำและอาหาร ทั่วทั้งร่างกายมีเพียงหนังหุ้มกระดูกเท่านั้น ได้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส หรือก็คือได้ไปถืออุบัติในนรกนั่นเองครับ บัดนั้นนะครับ พระโมคคัลลานะเถระเมื่อได้เห็น จึงได้นำอาหารบรรจุเต็มบาตรเพื่อนำไปโปรดดวงวิญญาณของมารดา แล้วท่านได้กล่าวพระคาถาดับไฟนรกว่า เถโรโมคคัลลาโน นรกัตตัง โลหะกุมภี ทิสาวะ อัคคิปัตติ กัมปติ ทันใดนั้นนะครับ ปรากฏว่าเพลิงที่กำลังมอดไหม้ในนรก ได้แหวกออก ทันทีที่เพลิงไฟนรกจางลง พระโมคคัลลานะเถระเจ้าได้เห็นมารดาของตนอยู่ณที่นั้น และท่านได้ยื่นบาตรให้แก่มารดา นางรับบาตรไปก็ลูบคลำด้วยมือที่อ่อนแรง มือก็หยิบอาหารเพื่อหวังจะบริโภค แต่ในขณะที่อาหารกำลังจะเข้าปาก ก็ปรากฏ อาหารนั้นกลับกลายเป็นเถ้าถ่าน เผาไหม้ทุกครั้งไป สร้างความสลดสังเวชให้แก่พระโมคคัลลานะเป็นอย่างยิ่ง ด้วยเหตุนี้แล้วนะครับ พระโมคคัลลานะจึงกลับไปสู่ที่ที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ และทรงกราบทูลถึงเหตุการณ์ทั้งหมดให้พระพุทธองค์ทรงทราบ บัดนั้นสมเด็จพระบรมศาสดาได้มีพุทธดำรัสว่า ดูก่อนโมคคัลลานะ ด้วยเหตุที่มารดาของเธอนั้นสะสมซึ่งอกุศลกรรมเป็นเนืองนิด อาศัยแต่เพียงกำลังของเธอ แต่เพียงลำพังนั้นมิอาจบรรเทาอกุศลกรรมนี้ได้ ถึงแม้ว่าอำนาจแห่งความกตัญญูต่อบุพการีชนของเธอนั้น จะสะเทือนไปถึงสวรรค์ โลกมนุษย์ ปีศาจ มารร้าย หรือแม้แต่พรหมโลกและจตุโลกบาลก็ตาม แต่ก็มิอาจช่วยบุพการีชนของเธอได้ ยังมีแต่พลานุภาพแห่งที่ประชุมพระอริยสงฆ์สาวก ผู้มาจากทิศทั้ง10จึงสามารถปลดเปลื้องทุกขเวทนาแห่งมารดาของเธอได้ บัดนี้พระตถาคตจะแสดงธรรมอันเป็นเครื่องปลดเปลื้องความขัดข้อง ความทุกข์และอกุศลทั้งหลายให้พวกเธอนั้นได้ฟังเอง เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงพระธรรมเทศนาแล้ว ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงมีพระดำรัสต่อพระโมคคัลลานะอีกว่า ในวันเพ็ญกลางเดือนเจ็ดอันเป็นวาระแห่งวันปรวนาของพระสงฆ์ทั่วทั้งทศทิศ เพื่ออานิสงส์อันพึงจะสำเร็จแก่บุพการีชนทั่วถึงเจ็ดชั่วอายุ โมคคัลลานะ เธอจงไปจัดเตรียมภาชนะอันบริสุทธิ์และอุดมไปด้วยอาหารและสิ่งสักการะ ถวายแด่หมู่สงฆ์ผู้มาจากทิศทั้ง10เถิด หากสาธุชนใดพึงได้ถวายทานดังนี้ แล้วจะเกิดอานิสงส์อันประมาณมิได้ อานิสงส์เหล่านั้นย่อมบังเกิดแด่บุพการีชนของสาธุชนนั้น ทั้งในปัจจุบัน และตลอดจนถึงเจ็ดชั่วอายุ แม้กระทั่งผู้ที่อยู่ในคติทั้งหกอันได้แก่ สวรรค์ มนุษย์ เปรต อสุรกาย เดรัจฉาน สัตว์นรก ท่านเหล่านั้นย่อมจักได้อานิสงส์ได้บังเกิดณสุคติภพโภชนาหารกับทั้งภัตราภรณ์อันประณีตจะบังเกิดขึ้นแก่ท่านเหล่านั้น แม้แต่ผู้ยังชนอยู่ ย่อมจักเป็นผู้มั่นคง จักเป็นผู้มีอายุยืน หลังจากนั้นนะครับ สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงมีพระพุทธดำรัสแก่หมู่พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ให้ดำรงจิตให้ตั้งมั่นอยู่ในสมาธิ แล้วจึงสาธยายมนต์อุทิศให้แก่บุพการีชนทั้งหลาย ทันใดนั้นเองปรากฏว่ามารดาแห่งพระโมคคัลลานะ ก็ได้พ้นจากกับแห่งเปรตภูมิด้วยกุศลนั้น พระมหาโมคคัลลานะ ได้ประคองหัตถ์อัญชุลีต่อเบื้องพระพักตร์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า และได้กราบทูลว่า ข้าแด่ท่านผู้เจริญ บัดนี้มารดาของข้าพระองค์ ได้รับอานิสงส์อันประมาณมิได้ ก็ด้วยอาศัยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัย หากในกาลภาคหน้า บรรดาพุทธสาวกทั้งหลาย ปรารถนาจะบำเพ็ญกุศลทาน อุทิศให้แก่บุพการีชน ดังนี้บ้าง บรรพชนทั้งหลาย ทั่วทั้ง7ชั่วอายุนั้น จะได้รับอานิสงส์ดุจเช่นนี้หรือไม่ พระพุทธเจ้าข้า เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าได้สดับรับฟัง พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงมีพุทธดำรัสตอบว่า ประเสริฐแล้ว สิ่งที่เธอได้กล่าวนั้นชอบแล้ว หากผู้ใดจะบำเพ็ญกุศลทาน อุทิศแด่บุพการีชน ผู้ให้กำเนิดแล้วไซในวันเพ็ญเดือน7ให้กระทำแบบเดียวกันกับที่เธอกระทำนี้ ก็ย่อมส่งผลให้ได้บุญกุศล และอานิสงส์เช่นเดียวกันนั้นแล เมื่อได้สดับพระธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว พระโมคคัลลานะพร้อมด้วยพุทธบริษัททั้งสี่ต่างปิติยินดีในธรรม และน้อมรับพุทธดำรัสไปปฏิบัติโดยทั่วถึงกัน ซึ่งนะครับเราจะเรียกพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงว่า อุลัมพันนสูตร และเรื่องพระโมคคัลลานะเถระ ช่วยมารดาและปรับภพภูมิให้พ้นจากภพภูมิความเป็นเปรตนะครับ ได้แพร่หลายมากในพุทธศาสนานิกายมหายาน หรือก็คือพระพุทธศาสนา ของประเทศจีนนั่นเองครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีอิทธิพลแฝงอยู่ในวันสารทจีนครับ ซึ่งนะครับวันสารทจีนจะตรงกับวันที่ 15 เดือน 7 ตามปฏิทินจีน จะเห็นได้ว่ามีการทำบุญให้บรรพบุรุษ แล้วผลบุญนั้นจะช่วยปรับภพภูมิได้ ซึ่งนะครับแตกต่างมากจากพุทธศาสนานิกายเถรวาทของประเทศไทยเรา ที่สอนว่าทำกรรมใดย่อมได้รับผลกรรมแบบนั้นครับ แม้แต่พระโมคคัลลานะเองก็หนีกรรมของตนเองที่เคยสังหารบิดามารดาของตนเองไม่ได้ ยอมให้โจรทุบตีจนกระดูกของท่าน แหลกเหลวนะครับ ทุกอย่างก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละนิกาย แต่ทั้งหมดนั้น ก็สอนให้คนทำความดี สร้างบุญกุศล ไม่สร้างอกุศลกรรม เพื่อที่จะเป็นเหตุและปัจจัยให้บรรลุถึงพระนิพพาน ซึ่งเป็นจุดหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนา ของเรานั่นเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของพระโมคคัลลานะเสด็จโปรดบุพการีชน หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ